อที่แปดได้สมาแดดาต้เฮ้ยยูโรชแปดวนี้ชาหาบอชแปดยูรอนี้เนาะหกเจปดมีสมมือกเกัติงแล้วเป็นเก่งขึ้นลายเืยอยู่รยดรยังดุยังเกิดึ้นยังยังกันนะบ่เห็นน่องเห็นน้องเห็นน้องชาจะน้องชาจะน้องชาญดุกน้องเจบลูกหลานี่เโทษน้องนะเพื่อนนะ เชงตกนะไรคนอะไรตาเชีงเชน้องอะไโอ้ยูกเอ้ยเชนน้องเชนน้องดูไรเชนน้องย่าเนอย่นองไมน้องเชนนงเ็บน้องเ็บดูดิเชนอกย่าย่าเชนน้องย่าเก็บไปเก็บไปไปเก็บไปดูไปลุอสบาดีไปลงกใช

นะีม่โอเคแม่วาจะแท้หม่เอาเ็สวัสดีป้าลุงลูกสวัสดีป้าลุงกันสวัสดีป้าลุงกันบอบบของซาบอดิดบอดินลูกบอดิดเก็บไ้ก่อนลูกเอ้ยอาไม่น่ารักเลยจ้าไม่คนโอ้ม่คนห้บาทนี่เซอยู่บาทนี่เอ้าเชินละบุญบุนาย แม่เขียน้อย่าเมคนอยากชอยกันปิพี่เบลร้องไห้เลยจ้าอ่สวัสดีป้าลองเลยเี่พี่บนีู้กเนาะเออเออ ทักทายสบายดีเด้อป้าดุงวัชิคุสุกคนอหมอมอภากันอีกแล้วกุชองไ่น้องนี่นี่นี้ก็มาเผาห้านให้ไ่น้องเป้ามาเนี้กะไปรับะไปรับลูกสาวมาแต่โรงเรีรละละย,ย,ยนทำหมื่นออยังชวนปิดร้างยังมาปิดอยู่ <laughs> <laughs> จันทุ่งจันทรานโยมชื่อของมาเพิ่มเลยเลยคนน่ะ <c oughs> ขายหนุ่มอาชงกันนะห่วยใครคักแน่สิเย่ๆอีดามาขายเครื่องขายชาบ้ามันดีนะดูเอ้อย่าเฮ็ดตีนะเฮ็ดชั่นหนุกเฮ็ดชั่นคองกินไม่ใช่ปเหยียบมันนุก่ะเกี๊ยไปบอกกาบ้านุกไปอีดาอยากบ่แม่แกอีดายันบอกกินนะกินบ่กินแท้บ่านุกบ่แท้นะอ๋อแท้ เชิอบเชบเบเชือบซล้วเอบก้อน่าเซบเซืบไปูเแซอบเือบเดี๋ยวเคียบิในสาวได้หนิเดี๋ยวไปด เพื่อภาพมากกับเสียงยูเนียยูเนียอยู่เมงอันนี้หัวเลยเ็บอยนที่ใ้ี่ใอนช้หัววอนะ เราแซนทาผิว้อัันแาเียิวเเจี๊ยบนี่ด้วย่นึ่องสาเนึ่งองาอื่นร่จซื้อของใช้บาทม่อไหร่รรพงเนาะายลูกหลานให้เชียวเชยวยุคหานกันหากะเชีาสบายแล บังชงนี่ใช่มสบายบังเนาะเนเน่บันนี่นาะเป็นสเป็นสเป็นเเนเน่กับตูอุ่นเนันนีอุ้นอุ้นเน่เหมือนสีเอบนี่เนาะไก่ในตู้นะครับข้าวฟันข้าวฟันเป็ดเอ้นฟันว่าว่ามอะไรบ้าอันว่าตัวเองนะขาหง้านเขาหง้า เขาเงี้ยวเขาตื่นมาาฉงเปียกฟันเงี้ยวตายแล้วพี่เปียวพันเงี้ยวเฮ้ยตื่นจะมาฉงเปียกจริงอ่มว้นี้มาเฮ้ยอัวเนึงู่นน่ะให้นู่่ะอีดาพันเงี้ยวอีดากะอีดาพันเงี้ยวเค่เปลว่าเนี่ยได้หมค่ะโฆษณาขายของ

ชิ้มเมื่อปาก็ไบ่เห็เมื่อได้นิะอยู่่วมกันอีกแล้ดิอยู่่้มกันกันปิดร้าน่วมกันได้ดนี่แะเหดอยังเมเนี่ต้องแบบว่ากดเคลือนกดชั้นอย่างเรียบร้อยเลคอยมานิครัมาคือเมื่อร้อมกันถูเืกยหาพี่เปก็ชเม้นี่หละลูกกมาพกมง ตรงมใครหายเช้านี่นะเดี๋ยวเออหายสองหมื่แมนหัวมุนนะโมบอยู่หัวมนราจานอีกที่เวนังจีมันกับม ใา่นี่บ้างมันยคือว่ามันการมื่ออยู่หามีความชุกไหนวะมื่อยูหามีความชุกมือนาะจะได้คายดีอยู่เพราะว่าเป็นวันพะเด้เจ้าว่าเจ้าอะลรไก่ไหมมาจิ๋วราคาทีหลายคิดคิดเงินยัง <LE diesen> ัวบ่อไฟไว้บเลยใช่เด้ขึ้นไปโคตรยางเดียวบ น้ำในก็มีเลยใส่บาทเด้อพันเด้อตุ๊กตาสองพันตุ๊กตาสองพันกินฮะให้ดูตายไปเชื่อกินโม่เรอจะได้กินเน่จะกินอย่างแน่จะจำได้ยี่บรุจำได้ยี่บรุนะะเช่อย่างแน่กินอย่างแน่น่ะกินขนมนะยังบ่ลืมยังบ่ลืมบ่ แร,ม,รมตัวเนคนแก่ห้นนอกมัรรม่วตัวเนคนใจตี้ออจอ่องกับพ่อป่ะใ <c oughs> ช่ตามเงินป่ใช่ตามงบประมาณเท่านี้แหละชาเบียดเบียนเนจ้าขอมันกับก่บได้บุญเนี่ยนี่น tên tên để pa đúng mới học người hả gặp người nhỉ phun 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 tên thằng nào tên nó biểu bé phun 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 tên nó biểu tên bé tên bé Đi, bé bắt tên để pa đúng mừng được như đấy à tên tên đúng tên không Mì không <laughs>

กินเยอคิดหลายเพื่อนเอาล้องเรอไปดูละเอาหยอกกันกันไปล่องร่อมึงเต้มากันเป็นในบนหากีดน้ำคนมึงไงว้าว

อ่ะเป็นหอเด้มีเป็นช่องอยู่เน้ช่องสองพันอันดีเออแต่เป็นช่องอันดีด้เมื่อหนึ่งกะขายได้ไ่ Đã tới rồi sao đó. Thì cái cái này không vô. cái này không, ăn không, này không, ăn <laughs> này không ăn là ừ. các <laughs> bạn. Ôi nó. Mà sư rồi mà giùm ngân nó và để hơn đi đấy nó đi nó. nó à. <laughs> <laughs> เป็นเน็กน้อยที่แบบบ่ค่อยแบบว่ายดใบกระดาษกผูุ่ยญ่นะตกน่าดุพี่เปวพาน้องปีนน่าดุละคือเกาได้ปี้คือเกาใ่ใช่ขั้นได้หรอั้นขน้อ่ะช้อนช้อนเนาะชอนเนาะ

mười mốt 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 mười Ba. mười cô mười cô mười

ไหนันท uh, oh, wow. <Yeah> uh ี่เฮ้าเ้เอ้ยขอใจเาอเยนงเยารกันคือัปวิวนอนไว้วิวนะเอจกิยงห่างกันที่แต่นอกป้าแม่ไปกันหัวกลอทันเนาะต่างกันเพี่เอปาป้าีอป้า เด้อมบ,บาบเซฟพกเด้อมืเอเงินก็ได้ห่านไม่ต้องเปลี่นี่ละอันพันสองพันก็นมี้จลงมือจะได้แอ้ที่เมื่อหนึ่งขายได้ออบา่ามันหาพกแซียนสาวประมาณนั้นเนะานนเนะเออเออเอว่อาโอเคอยูอ่เนาะเป็นบางมือหาหกก็ว่กเป็นเงินบาทกับพันหนึ่งเนาะพัน พันพันในน้อยในหมื่นละพันต้มากอ่ะไปเตไปเติมของมาใช้ห้านมายีิเป็นเธอพนุค่ามาถามกันยังมัวมีเนาะรถใหญ่มากนะค่อยไปชื่อแบบของที่แบบว่าคนมักมาถามนีนะซื่อว่าชื่อแม่ละโบอืมสียำผง กูเนาะยมือีกออย่าลมกูนะอย่าลมเราเกิดจะก็ต้องซชื่อมาจะแพ็กสองแพ็กเอาไว้พราะวาเงลูกตม่างยงยเขาดินบิรายมันะขไปไม่เกงใจใครยันไม่ได้ยันไม่ได้เอาแต่แนวมาเป็นแต่เรื่องเออวันข่าไปชื่อนี่เอาฟองแต่เรื่องดีพอออกมาได้กินของเข้า่ะอ่ ก็ักดตเปลี่ยนกับป็นามาเป็นอายขั้นข้ายันนเนาะที่ข่อยจะเอาเงินชวนนี่ไปซือแนวมาขายเนาะชวนนั่นกับไปของหนุ่มวมาขายนั่นนมาอะไรกคิดเงินค่าของนี่เนี่ยเด้อจำได้ยว่ามีอย่างเนเฮ้ยคือไร่ังโต่คนเอาให้เลารองเด้นนะเดวแล้วควใจเนาะ คนแก่เห็นนอกอีกอยู่บักสูงเนาะน่ายาพ่อได้ลูกพ่อได้พ่อได้ลูกละอ่าไม่ใช่บมดีเลยบมเฮ็ดบมเฮ็ดเก ok, q, ็บแม่เก <An> ็บแม่มาไปเก็บแม่เอาแม่ไปไปตามแม่ไปหวานเดี๋ยวบ่เดี๋ยวจืดเบิดมนบี๋ยวเบิ้ดแมนบ่ห่างกับบึงโดนหวานยังบ่เห็นอหน่อยจังแม่นอยู่เนาะ อันก็เน้นจืดแล้วข้าวขาวมาแล้วตามมักทัวว่ใ่ปรกกับบนัวปตามักทัวค่ะพักบวมีบ่เฮ้เปตนตลาดนะโอ้ยไหัวมุ่นหัวหมูได้นะแล่นรถมาเกไกลแล้วกันนอนเนาะเลย่นอนต้อกันต et ้าบเครื่องให้รถนี่กับรตักเพอแห้งเนาะเล่นใส่เดนกลวย่นใช่เ่ปฉ เป็นชิ็ขอ้นนี้ก็เป็นประสาทแต่ว่าไร้ราอ่วย่อยนะขอวันที่สิบแปดจะได้สิลงมากแปดแต่เฮ้ยยู่รช้าแปดวันนี้ช้าหาบอหาไม่เนาะหกเจ็ดแปดมีสามมืดอะไ้กันจรแล้วเป็นเก่งขึ้นไรฉเลยยู่รดอ่ะบอกัวลอยู่รยูชิ้นเดินก็อยู่รถ้าเอ้ยว่ามันนี่เลาะดิขอชินแล้วเจ่งเด้ตัวเองนะบัน เฮ็ดเองทุกอยาถือไวได้จ hmm. ช่หาวอกเหรอยือไวถึงได้เหอเอาหัวยังอยู่ฉันยังก็อยู้อ่ะพิ่แกะิเดียวนองมาคือว่าฟาอว์เขอนี่เเนาะเฮ็ดไปสางกามาเป็นตัเฮ็ดคือว่าหายไปนูนี่คือว่าฟาวเท่เลเหงืนอนำลายคือวรมากเมือนจริงอคือว่าคือแบบ อเป็นนอนเล่นอู no ่ใจยเฉยอนก้นบ no ุยยอมัสผิด่ะพอมน้อ่เจ้ามีสาเสพติดน้้าไหนแนี่กือยากใม้พี่น้องอยู่บ้านมีผู้บ่าวมองคือกันเออนอมันกะเอาข่าวท่าไปอีกเลยแมนข้าไนนะสมสมัยเปลี่ยนสมัยเปลี่ยตามไหเป็นแล้ ไป้หมื <mini drained out> <osaurus> ่นเนนาฝัง้าขาวก็โด่นะฝั่ข้าขาว่าาเ่งมากว่ลกนี่แหะกินโจ๊กบ่กินบาโจกบ่เมื่อกินเื่อนเนาะเมี่ต้มน้ำเนาะมือกินเือนเนาะเนาะเฮ้ยมาเนาะโอเคแต่นั่นมันจได้ลาปลาก่อนเ้อ น่ากิมนี่สบายดีเด้อจะเชฟสวัสดีป้าดงเล้ดงเอ้สวัสดีเด้อแมนต้องเปียเด้อสวัสดีบ๊ายบาย